ส่วนหนึ่งก็คือว่า เราเคยเจอปัญหาเรื่องการก่อสร้างนะครับแต่นี้เราก็ เห็น Landy Home เนี่ยเป็นบริษัท ชั้นนำในการก่อสร้าง เราก็ คิดว่าการก่อสร้าง ใช้บริษัทใหญ่เข้ามาดูแล มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการก่อสร้างนะครับและระยะเวลาในการ ก่อสร้างก็จะแน่นอน นะครับเราก็เลยมั่นใจเลือก Landy Home เป็นบริษัทที่มาก่อสร้างให้เราครับ
แล้วก็ Landy Home เป็นบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนค่อนข้างสูงกว่าบริษัทอื่น ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากกว่าบริษัทอื่น
ความรู้สึกก่อนสร้างใช่ไหมครับคือเราเราก็ยังไม่เคยก่อสร้างกับ Landy Home เนาะแต่จากที่เราได้ข้อมูลมา ก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องการก่อสร้างระยะเวลาและการรับประกันนะครับ เราก็ Landy Home ก็เข้ามาก่อสร้าง ก็พอสร้างไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มมั่นใจแล้วว่า Landy Home เนี่ย มีทีมช่าง มีวิศวะเข้ามาดูแลในการตรวจสอบ งานแต่ละขั้นตอน การจ่ายงวดก็จะตรง ตรงตามระยะเวลาที่ ที่สร้างเสร็จคือไม่มีการเบิกล่วงหน้าไม่มีอะไรและอย่างหนึ่งคือ เวลาเรามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะแจ้งเข้าไป ที่บริษัท นะครับแล้วก็จะมีวิศวะเข้ามาดูแลจัดการให้ครับ คงไม่มีแล้วฮะคือมันมันจะเป็นช่วงแรกที่เราอาจจะจะกังวลอยู่
กังวลเรื่องผู้รับเหมาเบิกค่างวดเพราะว่า
ตรงที่ว่า อ่าการการที่
ไม่เคยก่อสร้างมา
สร้างแล้วเนี่ยบ้านจะเป็นยังไงความเรียบร้อย อะไรพวกนี้แต่ตอนหลังเนี่ยอ่าเราเราก็เลยมาเข้าใจว่า อ่าบริษัท Landy Home เป็นเป็นมืออาชีพจริงตรงด้านการก่อสร้างตรงที่ว่า อ่าวางระบบ ขั้นตอนทุกอย่าง แม้แต่ การการที่จะใช้ระยะเวลาในการผลิตแล้วก็ มาดำเนินการเริ่มต้นให้เราโดยการตอกเสาเข็มอะไรพวกนี้คือเราเรามองแล้ว มันมาตรฐานแล้วเวลาเราสร้างเนี่ย สิ่งที่เราเคยเจอมาคือโครงสร้างโครงสร้างระยะยาวเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการแตกร้าวคือมันจะทรุดตัวแต่นี้ถ้าระบบของ Landy Home เนี่ย เพราะผมเป็นคนที่เข้ามาดูแลเวลา Landy Home ตอกเสาเข็มเนี่ยผมเป็นคนเข้ามาดูแลดูช่าง ทำในการตอกเนี่ยเราถึงรู้ว่ามันได้มาตรฐานที่มั่นคงจริงดังนั้นเราเราเราเลยมั่นใจ ว่า เราเลือกบริษัท Landy Home ไม่ไม่ผิดครับ ครับ คือส่วนหนึ่งอ่ะพื้นที่เราเนี่ยมันมันเป็นพื้นที่ใหญ่ ฉะนั้นแล้ว การที่เราเลือกบ้านเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับก็ ก็ไปเลือกกันทั้งครอบครัวนะฮะก็หลายๆแบบแต่ส่วนก็จะมาจบที่แบบ
แล้วก็ แล้วก็ทาง Landy Home มีการปรับแบบกับซินแสเนาะ
แบบ ปรับแบบกับ Landy Home
มันก็ค่อนข้างตรงกับที่ทางบ้านดูกับซินแสมา แล้วแบบบ้านนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับคุณแม่
แล้วเราก็มีการปรับโครงสร้างปรับแบบกันก็ก็ไม่เยอะอะฮะเพราะว่าส่วนมากมันจะลงตัวอยู่แล้วล่ะมีบางส่วนที่เราปรับ เหมือนแต่โรงรถเนี่ยเราก็ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็ เป็นห้องกระจกเป็นทำเป็นห้องบาร์ ตรงนู้นเป็นห้องฟิตเนสครับมันคือโครงสร้างเขาเหมือนเหมือนรองรับไว้แล้วเราก็แค่แค่มาเพิ่มห้องกระจกอะไรพวกนี้ฮะ เลยมันก็ลงตัวนะครับทำออกมาแล้วก็ หลายๆคนที่ที่ขอเข้ามาดูที่บ้านก็ ก็ประทับใจกันหลายคนก็มีแนะนำไปหลายหลายคนนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า ส่วนมากคนที่ ที่ที่อยู่ในในจังหวัดสระแก้วเนี่ย เวลาไปดูที่งาน Landy Home เนี่ยก็จะโดนแนะนำว่าให้มาดูที่นี่ <laughs> ก็จะเยอะนะที่จะขอเข้ามาดูเรา ดูดูหลายคนก็ ก็มีทั้งสระแก้วมีทั้งอรัญ มีทั้งอะไรอ่า
ก็
ตัวสระแก้วเองตัวตัวประจินก็ยังมาดูเลยครับมาดู
ก็อยากแนะนำให้สร้างกับทาง
บ้าน
Landy Home
เราเราก็แนะนำแล้วเราก็จะจะพูดปัญหาให้เขาฟังว่า ทุกคนอ่ะเขาจะเจอปัญหาในด้านการก่อสร้างทุกคนเลยก็คือหนึ่งช่างทิ้งงาน นะครับปัญหาใหญ่คือช่างทิ้งงานช่างเบิกล่วงหน้าแล้วก็ทิ้งงาน เราก็จะบอกเขาว่า ถ้าคุณอยากตัดปัญหาตรงนี้แล้วบ้านคุณเสร็จแน่นอนแล้วเสร็จแบบมีคุณภาพ ก็ต้องเลือก Landy Home เพราะว่า Landy Home เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็น บริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วมีทีมงานที่ที่แน่นอนก็คือว่า สมมติว่าทีมตัวนี้มีปัญหาเขาก็จะเปลี่ยนทีมใหม่เข้ามาให้เราเลยโดยที่ไม่ใช่ว่าทีมเนี้ยออกไปแล้วก็ให้เรารอไม่ใช่เขาจะมีทีมงาน เข้ามาทดแทนเราก็จะแนะนำเขาแล้วทุกคนก็ ก็บอกว่าเอ้ยจริงเหรอบอกจริงเนี่ยผมทำ ก็ให้เขาเห็นแบบ เขาก็ประทับใจนะครับครับผมถ้าเราจะต้องการสร้างบ้านให้มีคุณภาพและดีต้องสร้างบ้าน
สร้างดีแลนดี้โฮม
สร้างดี Landy Home นะครับฝากไว้ด้วยครับ